สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมพบกับพัตเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ ที่โชว์รูม SiamEnzoAutoCar ของเรานั่นเอง รถสวยคัดสภาพคุณภาพเกรด A ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับผม หลาย ๆ ท่านนะ request เข้ามากับ บี เอ็ม X1 Diesel วันนี้เรามีมาให้แล้วที่สำคัญเราตั้งราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วครับ ไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะครับ อยู่ด้านหลังพัตเตอร์แล้วนะนั่นคือเจ้า BMW X1 เป็นตัว S-Drive สองจุดศูนย์ D ดีเซลนั่นเองปี สองพันสิบเอ็ด ราคาถูกที่สุด ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นนิด ๆ เท่านั้นเองที่สำคัญรถคันนี้นะผ่านการตรวจสภาพจากเว็บไซต์ วัน ทู คา แล้วมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจรถนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนที่สำคัญมีออกเอกสารตรวจสอบรถมาให้ด้วยใครที่ดูรถไม่เป็นสามารถดูใบการันตีรับประกันจากตัวนี้ได้เลย รถจะสวยงามยังไงพัตเตอร์จะพาไปดูรอบคันกันครับกับด้านหน้าของเขานะโฉมนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันติดปากคนไทยว่าโฉม อี แปดสิบสี่ นั่นเองไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ที่สำคัญเวลาเราเปิดไฟ daylight เนี่ยเขาจะมีเป็นวงแหวนสีเหลืองอำพันด้านนอกตามสไตล์ บี เอ็ม เลยนะครับให้ความคลาสสิกมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วรวมถึงชุดแต่งด้านหน้าเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กเนี่ยเขาก็จะมีชุดแต่งที่เป็นสีเทาตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับมีแผงรังผึ้งด้านในเพิ่มความสปอร์ตความหรูหรามากยิ่งขึ้นล้อแม็กที่ให้มาเป็นล้อแม็กจากศูนย์เลยจะได้โฉมแบบนี้เลยที่สำคัญยางเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆเลยดอกลึกๆแบบนี้ มาดูทางด้านข้างกันบ้างกระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็เวลาเราเลี้ยวเนี่ยออกจากซอยหรือออกจากทางอับรถด้านข้างเนี่ยจะมองเห็นเราง่ายมากขึ้น รวมถึงด้านข้างเขาก็จะมีชุดแต่งเป็นสีเทาสลับสีดำมาให้แบบนี้ด้วย มาดูที่ด้านบนกันบ้างนะเขาจะมี rack หลังคามาให้เรียบร้อย อันนี้เป็นของศูนย์เดิมโรงงานรวมถึงเสาอากาศแบบ shark fin นั่นเองนะครับก็มีมาให้เพิ่มความสปอร์ตของตัวรถอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะนั่นคือไฟท้ายของโฉม อี แปดสิบสี่ นั่นเองจะได้ไฟท้ายแบบลักษณะนี้เลยเวลาเราขับบนท้องถนนเนี่ยเห็นค่อนข้างที่จะชัดเลยแล้วก็มีโลโก้ X1 ทางด้านขวาด้วยนะครับรวมถึงด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันถึง สี่ จุดไม่ต้องกลัวเลยนะเวลาเราถอยเนี่ยทำให้เราถอยได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวพัตเตอร์จะลองเปิดฝาท้ายให้ดูฝาท้ายเดิมตามสไตล์รถยุโรปนะในห้องเก็บสัมภาระสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้สองใบแบบนี้เลยรวมถึงมีม่านบังตาให้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยเราสามารถพับราบได้แบบสามส่วนเดี๋ยวพัตเตอร์จะพับให้ดูนะครับภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูภายในกันว่าสวยงามขนาดไหนนะครับเปิดภายในขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าภายในรถคันนี้เนี่ยเขามีความหรูหราตามสไตล์ บี เอ็ม เนาะก็จะเป็นสีดำสลับกับสีเบจแบบนี้เลยภายในสะอาดมากๆเลยมาเริ่มจากเบาะกันก่อนเลยนะเบาะคู่หน้าเขาจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งด้านหน้าแต่ที่สำคัญเบาะของคนขับเนี่ยสามารถ memory ได้ถึง สอง จุดด้วยกันและอีกส่วนหนึ่งนะครับพวงมาลัยตัวดีเซลเนี่ยพวงมาลัยเขาจะแตกต่างจากตัวเบนซินค่อนข้างเยอะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะแบบก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าจับได้ค่อนข้างที่จะกระชับมือเลย multifunction ต่างๆที่อยู่บนพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงควบคุมต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้เลย มาดูในส่วนของหน้าปัดตามสไตล์ บี เอ็ม เลยนะเขาจะเป็นอนาล็อกแบบนี้ สอง วง ด้านซ้ายเป็นความเร็วด้านขวาเป็นรอบเครื่อง แล้วก็จะมีจอขนาดเล็กอยู่ตรงกลางคันนี้นะพัตเตอร์บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่แสนสองเอง ถือว่าใช้น้อยแล้วก็รักษาดีมากๆเลยนะใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน มาดูคอนโซลหน้ารถกันบ้างไม่มีคราบกาวสภาพเนี่ยสวยงามสมบูรณ์จริงๆนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีช่องเก็บของแบบนี้เลยหลายๆท่านเนี่ยเขาจะแปลงตรงนี้เป็นจอ Android เพื่อที่เราจะสามารถดูหนังฟังเพลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าไม่เคยเปลี่ยนนะครับเป็นสภาพเดิ เดิมๆมาจากโรงงานลักษณะนี้เลย ด้านหน้าแผงแดชบอร์ดต่างๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีดำสลับกับสีเบจแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นสี black glossy แบบนี้เลยตัดกันแบบนี้ก็ให้อารมณ์ความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้น ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเอง เวลาเราสตาร์ทเนี่ยเราสามารถเสียบกุญแจเข้าไปแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย ในส่วนของวิทยุก็จะเป็นลักษณะนี้เลย แต่ที่สำคัญรุ่นนี้เขาจะเป็นแอร์แยกโซนกันเป็นแอร์ Duo เราสามารถเลือกปรับได้ตามสะดวกเลย ในส่วนของเกียร์จะเป็นลักษณะนี้เลย มีเกียร์ P เกียร์ถอย เกียร์ว่าง แล้วก็เกียร์เดินหน้านะครับสำหรับใครที่อยากขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้น เราสามารถผลักเกียร์มาทางซ้ายเพื่อ shift เกียร์เองได้บวกลบแบบนี้เลยทำให้อารมณ์การขับขี่เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของปุ่มเปิดปิดกระจกตัว บี เอ็ม X1 เนี่ยจะได้เป็น one touch ทั้ง สี่ บาน เวลาเรากดเราไม่จำเป็นต้องกดค้างเนาะเรากดลงไปทีเดียวก็เปิดปิด auto ได้เลย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะภายในเนี่ยสะอาดเรียบร้อยมากๆเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นเลย สภาพถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายขึ้นลงสะดวกสบายเพราะว่าฐานล้อเนี่ยของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมาก เหมาะกับการใช้งานกับทุกเพศทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงานเพราะว่าคันนี้ผ่อนถูกมากๆเลย หรือจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับผมสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนนะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างสะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะรถเดิมๆแบบนี้ทั้งคันบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนทางเรารับประกันการันตีให้เลยนะครับน็อตเดิมๆแบบนี้สีทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่ และจะบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลเขาเคลมไว้เนี่ยประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบเก้า กิโลลิตรเลย ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะกับยุคสมัยนี้เนาะเอาตัวดีเซลตัวนี้ไปนะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับดูรอบคันกันมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ สวยงามจริงๆนะกับ BMW X1 สองจุดศูนย์ ดีเซลคันนี้ที่สำคัญนะ ประหยัดน้ำมันมากๆ อย่างที่พัตเตอร์บอกไว้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยหมื่นนิดๆเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศเลย หรือว่าซื้อสดเนี่ยเรามีเล่มพร้อมโอน สนใจติดต่อพัตเตอร์ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ ห้า เก้า สอง สี่ สี่ พัตเตอร์ยินดีให้บริการติดต่อมาได้เลยครับโชว์รูมของเราเนี่ยจะอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพมหานครนี่เองมาไม่ถูกทักมานะครับเดี๋ยวพัตเตอร์ปักหมุด location ให้มาไม่ยากครับสุดท้ายแล้วนะครับผมพัตเตอร์ฝากช่องทางการติดตามของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับเราจะมีลงรถใหม่ๆนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆจากทางสยามเอนโซโต้ข่าวของเราตลอดเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางสยามเอนโซโต้ข่าวของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ